แมนครับผม
มันทันหรอก
ไว้ซาก็ว่าเฮาดีละ
แมนครับผม
มันทันหรอก
ไว้ซาก็ว่าเฮาดีละ
โอ้ยบาดนี่
ก็ว่าอันเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
มันทันหรอก
ไว้ซาก็ว่าเฮาดีละ
โอ้ยบาดนี่แต่ละตัวน้องกูแต่
แล้วเป็นแต่ละต้นแท้
โอ้น้องพี่น้องเอ้ย
เพิ่ นให้ปล่อย
เอาใจยากเนาะครับ
เพิ่นให้ปล่อยวันที่
คุณรอคอย
29ตอนเช้านะครับแจ้งข่าวไปแล้ว
พ่อเพิ่นแม่เนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับผมเพิ่นบอกว่าจะปล่อยเร็วหลายปล่อยเร็วแล้วมันอั้น
โอ้ยเนาะ
กดดัน
เพิ่นว่า
เออ
หนักใจนะพี่น้อง
เออ
ได้อยากได้อยากได้เพิ่นก็เป็นหนี้2
อ๋อ
ล้าน 3 ล้าน
ให้แล้วพี่น้องอ้าว ไอ้มงพอง
ครับผมเอ้าเฮ็ดหยังกันนี่
เป็นยังไง
นั่นไม่แล้วครับไม่แล้วนั่นผมแทบว่ากินข้าวกินน้ำถ้าฟังนั่นแหละมาเสียไปเนี่ย
อีหยัง
โทรศัพท์อ๋อ
โทรศัพท์ไม่แล้วนี่
เอารับโทรศัพท์เบิ่งอ๋อ
เป็นหยังคอยนั่งซึมเศร้าก็มันเป็นยังไง
ซึมสออยากปล่อยเลขให้พี่น้องอีกละ
เลขอี
เออ
อยากปล่อยแห้งแล้วเพิ่น
หยังนี่
รับอิสราเอลน่ะ
แมนครับซึมเสาบ่ได้รับแน่นอน
เอาผู้ใดโทรมาหรอบ่หัน
จากฮัลโหล สวัสดีครับ
เอาเพิ่นว่าจังได
พ่องๆครับผม
ไอ้พงพงครับ
ไอ้พงพง
เอาเพิ่นว่าจังได
ไอ้พองพองครับผมว่าไงเนาะ ฮัลโหลครับ
รับสายแทบไม่
สนใจอะไรนะ
อยากได้ เลขลับ
อ๋อเรียกรับอิสราเอลเหรอครับ
เนี่ยเลขลับ
วันที่29นะครับผม ครับ
ส่วนตัว
ส่วนตัวมันไม่ได้ครับผม
รอพร้อมกันบอก
รอพร้อมกันครับ ผมไม่มั่นใจว่าผมให้ไปแล้ว ว่าจะไม่บอกใครนะครับ ไม่ได้ครับ
ไม่บอกแน่นะ
ส่วนมากเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
ฮะ โอ
อืม้
นะครับผมเดี๋ยวทัก add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เด้อ ครับผมครับ ฮะ ครับ
อืม
อืม ครับ add ไลน์เบอร์นี้ไว้เลยครับผม ตอนนี้ผมกลุ้มใจมากนะครับผมหนักใจทรมาน นานๆถึงวันที่29 <laughs> ผม
อืม
ครับ ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยว add ไลน์นะครับ add ไลน์ไปเลยเด้อ สวัสดีครับ
เอา
นั่นนะครับพี่น้อง
เป็น
โทร
เพิ่
ตาหนักใจ
มาแล้ว
นอยากได้
นำเนาะ
ส่วนตัวเนี่ย
โทรแล้วโทรอีกอยากได้ส่วนโต
ผมถาม คุณประวัติจริงๆเอา
ครับ
อ่า
ถ้าผมให้พี่ไปพี่จะ
จะปล่อยไหม
จะบอกใครต่อไหม
ผมก็ต้องบอกก่อนแหละ
พี่จะบอกคนอื่นไหมเอา
อืม
พี่จะบอกคนอื่นไหม อย่างน้อยก็ต้องบอกครอบครัวอยู่คนในละแวกหมู่บ้านนะเอา
มันก็ต่อปากต่อปากไปอีก
ไม่ต้องต่อปากไปอีก
ใช่
บอก1ไป10บอก10ไป100เป็นพันนะ
ครับ
ใช่ไหม
เลขลับอิสราเอล
เออ
ความ
ครับ
กดดันมันก็เลยมาอยู่ที่ไอ้พอง
ที่กดดันอยู่กับผมนี่แหละครับหนักใจ
เพราะว่าคันอยากบอกที่ตายแล้ว
อยากบอกครับตื่นขึ้นมาอย่างเป็นที่29เลยนี่
แต่ว่าผู้ให้ตัวเลขมาเนี่ยเพิ่น
มันก็กำชับมา
ยังบ่ทันได้ให้ปล่อย
ครับมันก็กำชับมาอีก
นี่แหละพี่น้องเหตุผลพี่น้องก็ต้อง
แม่นเลย
อืม
ฟังเด้อหลายๆคนก็คอมเมนต์ด่าแต่เพิ่นเด้
อืม
ไอ้พองนี่
ครับ
ว่าไม่ปล่อยลีลา
ถูก ผิดก็ถือด่าก่อนนะเนาะครับ
อืมอืมนั่งเศร้าอยู่ตอนนี้นั่งเศร้าอยู่
เขาก็ นั่งเศร้า นั่งเศร้า
กินบ่ได้นอนบ่หลับอีก
แมน
ถือก็ว่าดี
น้ำหนัก
แมน
ลดลงอีก3 กิโลอีก
ไม่ถูกก็ว่าโกหก
แมน นั่นแหละ
อืม
รอ
ไม่ปล่อยก็ว่าลีลา
ครับ
อืม
โอ้แต่ละตนแถวนี้อย่าเฝ้าให้
ปล่อยเร็ว
เอาตามที่เพิ่นบอกกันละเอาผู้ใด
ปล่อยเร็วกัน ปล่อยเร็วกับว่า
อืม
อันเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
มันทันอยู่หรอก
ปล่อยซ่ากับว่าเขาดีละ
โอ้ยบาดนี่แต่ละตัวน้องกูแต่
นั่นแหละเป็นแต่ละต้นแท้
โอ้น้องพี่น้องเอ้ย
เพิ่ นให้ปล่อย
เอาใจยากเนาะครับ
เพิ่นให้ปล่อยวันที่
คุณรอคอย
29ตอนเช้านะครับ
รอคอยพ่อเพิ่นแม่เนาะพี่
เพิ่นบ
แจ้ง
น้องเนาะ
อกว่า
ข่าวไปแล้ว
ครับผมเพิ่นบอกว่าจะปล่อยเร็วหลายปล่อยเร็วแล้วมันอั้น
โอ้ยเนาะ
กดดัน
เพิ่นว่า อืม
หนักใจเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้ก็อยากได้เพิ่นก็เป็นหนี้2
เอา
ล้าน3 ล้าน
ให้แล้วพี่น้อง
อยากให้เฮาเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ย
เฮาสิเฮ็ดจังได
อื
เอา
เป็นหนี้
ม
จะแจ้งหลายเที่ยแล้วเนาะว่าเพิ่นสิปล่อยวันที่29มันก็เหลือหลายมื้ออยู่
ครับ
29คือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ดอกเนาะ
ครับ
งั้นเอาไป
รอรอรอเนาะ
รอคือเก่าละ
ถ้าปล่อยไปก็สิว่า ตัวเจ้าของเพิ่นก็สิว่า
ปล่อยซ่าก็
บ่ฟังเพิ่นเว้า
ว่าลีละปล่อยเลี้ยวกับ FC ก็ว่าบางคนก็ว่าย่านอัน อยากรีบปล่อยเลยแอดว่าเอา จากที่เอาใจเพดีเนาะ
เอา
29นะครับมีเวลาอีกตั้ง3 มื้อ
มันเป็นเลขลับเนาะครับเนาะ
ครับ
ลับอิสราเอล
มาที่นี้มาทางชายแดนคงกบรอด ดูแต่เข็บชายแดนนี่ตอนนี้
ครับ
เนาะ
ครับ
ผมมาศรีสะเกษ
ถามถอยย่ายแล้วนั่นแล้วว่าปี54แล้วว่าลบลูกปืนแล่นเขาหู้จนว่าว่าซั่น แล่นเขาหู้คือหนูนี่
เอาสรุปแล้วก็คือ 29นะครับไม่เปลี่ยนแปลง
เอา FC เด้อไผตาดีก็ตาอันแอดมินตาไผตาไว้ก็ได้ผม วันนี้ผมตั้งใจเดินทางมาศรีสะเกษ
ครับ
เพื่อที่จะมาดึงลอตเตอรี่ เพราะว่าทางศรีสะเกษสุรินทร์นี่ ชอบรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งมันเยอะมันอยู่ตรงนี้
อ่ะโอเคพี่น้อง
ไผตาไว้ก็ได้เด้อ
ตาไว้ก็ได้เดี๋ยวรอมึง
ครับผม จอบแต่ว่าผม
ติดตามติดเกาะติดเพิ่นอยู่นี่ละเพิ่นตัวไหนเดี๋ยวติดท้ายให้พี่น้องเบิ่ง
จะแอบแต่ว่าผมจะแอบสุด
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น